ครับในขณะที่นายจุรินทร์ ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็เป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เนี่ยนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ประเทศมองโกเลียนะครับท่านก็เดินสายไปซาอุเสร็จปุ๊บเจรจาการค้าเสร็จก็ไปต่อที่มองโกเลียนะครับให้สัมภาษณ์บอกว่า กรณีของนายนิพนธ์บุญญามณีที่ลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ยนะครับ โดยบอกว่าก็ต้องให้กำลังใจท่านนิพนธ์นะครับเพราะถือว่าเป็นรัฐมนตรีคนหนึ่งของพรรคและเป็นรัฐมนตรีของรัฐบาลชุดนี้ที่ทุ่มเททำงานหนักทำงานดีมีผลงานเป็นที่ยอมรับตลอดนะครับ ประเด็นสำคัญที่นักข่าวอยากจะรู้เพราะรัฐมนตรีของประชาธิปัตย์เนี่ยนะครับหายไปหนึ่งคนจากการลาออกเนี่ย จะมีการปรับคณะรัฐมนตรีหรือไม่อย่างไรนะครับคุณจุรินทร์บอกว่าเรื่องการปรับครม.ในเบื้องต้น เพื่อให้เกิดความชัดเจนว่าคงต้องเริ่มจากการที่ตนเองต้องไปหารือกับนายกรัฐมนตรีคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก่อนแม้ว่าท่านจะต้องพักการปฏิบัติราชการแต่ก็ต้องถือว่าท่านเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่และกระบวนการปรับครม.ก็คงเป็นอำนาจของคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับซึ่งถ้าหากตนเองเดินทางกลับประเทศไทยแล้วจะได้ถือโอกาสหารือในเรื่องนี้ต่อไปนะครับฟังเสียงคุณจุรินทร์ครับ
ขอเป็นกำลังใจให้กับท่านนิพนธ์ เพราะว่าต้องถือว่าท่านนิพนธ์เป็นรัฐมนตรีคนหนึ่งของพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็เป็นรัฐมนตรีคนหนึ่งของรัฐบาลชุดนี้ที่ ทุ่มเททำงานหนักทำงานดีแล้วก็มีผลงาน เป็นที่ยอมรับ มาตลอด ระยะเวลาที่ดำรงตำแหน่ง นะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่ขออนุญาตที่จะเรียนให้ทราบ ไม่มีปัญหาอะไรแล้วครับผมเรียนยืนยันได้เพราะพรรคก็มีระบบระเบียบมีขั้นตอนกระบวนการในการดำเนินการอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่ขอเรียน ถ้าสมมุติว่า นายกรัฐมนตรีส่งสัญญาณว่า จะมีการปรับคณะรัฐมนตรีหรือพร้อมที่จะปรับคณะรัฐมนตรีพรรคก็สามารถดำเนินการได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ ทั้งระเบียบข้อบังคับและก็วิธีปฏิบัติที่ทุกคนทราบแล้วครับผมไม่จำเป็นต้องไปพูดลึกลงไปถึงรายละเอียดนะครับ
กังวลถึง
แต่ในพรรคไม่มีปัญหาอะไรแล้วครับนะครับเมื่อถึงเวลาถ้าสมมุติว่า จะต้องดำเนินการอย่างไรก็ดำเนินการได้นะครับ
กังวลว่าจะต้องมีการชิงตำ
สำหรับประชาธิปัตย์เนี่ยผมเรียนว่าเรามีระบบระเบียบไม่ต้องห่วง แล้วก็สุดท้ายมันก็มีข้อยุตินะครับ
อย่างวันที่ 8 กันยายนนี้ศาลรัฐธรรมนูญก็จะมีการนัดเพื่อที่จะวินิจฉัยเรื่อง
แต่ถ้าหากว่าอุบัติเหตุทางการเมืองไม่ได้เกี่ยวพันกับการเลือกตั้งมันก็เป็นเรื่องอื่น มันก็มีทางไปของมันในทางอื่นนะครับ